ทำน้ำพริกกะปิในสไตล์ของดาวนะคะ ก็มีพริกสดนะคะ กระเทียมนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ไม่กินเผ็ดใส่พริกแค่ 3 เม็ดพอนะ ต่อมาก็ใส่กะปิลงไปค่ะ โขลกพริกต่อให้จนให้พริกละเอียดเลยนะคะ การทำอาหารนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ใส่ลงไปอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปแล้วแต่แต่ละคนชอบนะคะ มาดูสูตรเด็ดของดาวกันจ้า นี่ดาวจะใส่แคบหมูลงไปด้วยนะคะ ต่อมาก็ตำแคบหมูให้ละเอียดเลยค่ะ อีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยก็นี่เลย ดาวจะใส่มะเขือม่วงชุบไข่ทอดที่ทำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อยให้กับน้ำพริกกะปิค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะตำตำตำ ขั้นตอนต่อมาดาวก็จะปรุงรสค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ สามารถปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ เราจะเติมน้ำอุ่นลงไปนิดนึงค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะเข้มข้นเกินเนาะ เนื่องจากว่าเราใส่แค่ปูลงไปนะคะ นี่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยนะคะ ขอบอก